พลังงานและพื้นฐานของแสง สวัสดีครับข้านักเรียนทุกคนวันนี้เราจะมาเจาะลึกสองแนวคิดหลักที่อยู่เบื้องหลังการทำงานของจักรวาลนั่นคือกฎการอนุรักษ์พลังงานและปรากฏการณ์ของคลื่นและแสง ซึ่งเป็นรากฐานของเทคโนโลยีสมัยใหม่ ก่อนอื่นเรามาเริ่มที่พลังงานพลังงานคือความสามารถในการทำงาน ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่สำคัญที่สุดของสสาร กฎการอนุรักษ์พลังงาน กฎการอนุรักษ์พลังงาน Law of Conservation of Energy เป็นหนึ่งในกฎพื้นฐานที่สำคัญที่สุดของฟิสิกส์กล่าวว่า พลังงานรวมในระบบปิดคงที่เสมอไม่ว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงใด ๆ ก็ตาม นี่หมายความว่าพลังงานไม่สามารถถูกสร้างขึ้นหรือทำลายได้แต่สามารถเปลี่ยนรูปจากรูปแบบหนึ่งไปเป็นอีกรูปแบบหนึ่งเท่านั้น ตัวอย่างการเปลี่ยนรูปพลังงานกล เมื่อลูกบอลอยู่บนที่สูงจะมีพลังงานศักย์ potential energy สูงสุดเมื่อตกลงมาพลังงานศักย์จะค่อยๆ แปลงเป็นพลังงานจลน์ kinetic energy ทำให้ลูกบอลเคลื่อนที่เร็วขึ้นแต่ผลรวมของพลังงานทั้งหมด ศักย์จลน์ในทุกช่วงเวลายังคงเท่าเดิม ตัวอย่างในชีวิตประจำวัน เราใช้พลังงานเคมีในอาหารเปลี่ยนเป็นพลังงานจลน์ในการเดินหรือเครื่องปั่นไฟแปลงพลังงานกลเป็นพลังงานไฟฟ้า หลักการนี้เป็นรากฐานสำคัญในการออกแบบเครื่องจักรและเทคโนโลยีประหยัดพลังงาน ธรรมชาติของคลื่นและแสง ต่อมาเรามาดูเรื่องคลื่นและแสง คลื่น wave คือสิ่งที่ถ่ายโอนพลังงานจากการสั่นของแหล่งกำเนิดโดยไม่จำเป็นต้องมีการเคลื่อนที่ของตัวกลางทั้งหมด เราแบ่งคลื่นออกเป็นสองชนิดใหญ่ ๆ คือ คลื่นกล mechanical wave เซาต้องอาศัยตัวกลางในการเคลื่อนที่เช่นคลื่นน้ำคลื่นเสียง คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า electromagnetic waves เซาไม่จำเป็นต้องมีตัวกลางในการเคลื่อนที่เช่นแสงคลื่นวิทยุไมโครเวฟรังสีแกมมา แสง light คือส่วนหนึ่งของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่เรามองเห็นได้ ซึ่งมีลักษณะเฉพาะตัวคือ เป็นคลื่นตามขวางที่มีระนาบการสั่นตั้งฉากกับทิศทางการเคลื่อนที่ มีความเร็วคงที่ในสุญญากาศคือ3 times 18 เมตรต่อวินาที แสงยังแสดงคุณสมบัติสำคัญ 4 ประการ การสะท้อน reflection เซาเช่นการมองเห็นภาพในกระจก การหักเห refraction เซาเช่นการเห็นดินสอหักในน้ำ การแทรกสอด interference เซาคลื่นแสงมารวมกันและเสริมหรือหักล้างกัน
การเลี้ยวเบน diffraction เส้าแสงเคลื่อนที่อ้อมสิ่งกีดขวาง ปรากฏการณ์โฟโตอิเล็กทริกและเทคโนโลยี นอกจากสมบัติความเป็นคลื่นแล้วงานวิจัยของไอน์สไตน์ได้ยืนยันว่าแสงมีสมบัติ เป็นอนุภาคด้วยเราเรียกอนุภาคแสงนี้ว่าโฟตอน โฟตอน ปรากฏการณ์โฟโตอิเล็กทริก photoelectric effect คือหลักฐานสำคัญ มันคือปรากฏการณ์ที่แสงกระทบผิวโลหะแล้วทำให้อิเล็กตรอนหลุดออกมา พลังงานของแสงจะถูกส่งผ่านเป็นหน่วยๆที่เรียกว่าโฟตอน ปรากฏการณ์นี้เป็นพื้นฐานของเทคโนโลยีที่สำคัญอย่างยิ่งในปัจจุบันคือโซลาร์เซลล์ซึ่งแปลงพลังงานแสงอาทิตย์ให้เป็นพลังงานไฟฟ้า การศึกษาเรื่องแสงยังนำไปสู่การพัฒนาอื่น ๆ อีกมากมาย เช่น เลเซอร์ เลเซอร์เซลที่ใช้ในการผ่าตัดและการสื่อสาร กล้องดิจิทัลที่ใช้เซ็นเซอร์รับแสง การแพทย์ การใช้รังสีเอ็กเรย์และMRI ข้อสรุป โดยสรุปกฎการอนุรักษ์พลังงานเป็นหลักการพื้นฐานที่บอกว่าพลังงานเปลี่ยนรูปได้แต่ไม่หายไปและคลื่น และแสงเป็นกลไกสำคัญในการถ่ายโอนพลังงานและข้อมูลทั่วทั้งจักรวาลความเข้าใจในหลักการเหล่านี้ เป็นกุญแจสำคัญสู่การพัฒนาเทคโนโลยีที่ยั่งยืน และการทำความเข้าใจโลกรอบตัวเรา ให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นครับค่ะ มีคำถามเกี่ยวกับความแตกต่างระหว่างคลื่นกลกับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าหรือการประยุกต์ใช้โซลาร์เซลล์ไหมครับค่ะ